นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง พุดดิ้งหมูอลวน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้อันอบอุ่น ครอบครัวนี้ประกอบด้วยพ่อแม่ ลูกสาวและลูกชาย พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พึ่งพาธรรมชาติ เลี้ยงหมู ปลูกผัก ทำสวนและใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข ฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้ว อากาศเริ่มเย็นลงทุกวัน พ่อจึงตัดสินใจเชือดหมูที่เลี้ยงไว้ทั้งปี หมูตัวนั้นอ้วนท้วน ขนสะอาด และกินอาหารดีๆมาตลอด พ่อกับแม่ช่วยกันจัดเตรียมเนื้อหมู เพื่อเตรียมเก็บไว้เป็นเสบียงสำหรับฤดูหนาว พวกเขาทำขาหมูรมควัน เบคอนตากแห้ง ไส้กรอก หมูเค็ม และแฮมหอมฉุยกลิ่นลอยไปไกลทั่วหมู่บ้าน และในบรรดาอาหารเหล่านั้น มีสิ่งที่แม่ภูมิใจมากที่สุดคือ พุดดิ้งหมู แม่เล่าว่าพุดดิ้งหมูสูตรนี้ตกทอดมาจากคุณยาย ใช้กระเพาะหมูยัดด้วยเครื่องเทศหลากหลายชนิด มีทั้งพริกไทยดำ ลูกจันเทศ ข้าวบาเล่แห้ง กระเทียม และมันฝรั่งบดผสมเครื่องในเล็กน้อย นำไปหมักด้วยเกลือ แล้วห้อยไว้ในห้องใต้หลังคาเพื่อให้แห้ง พวกเขานำพุดดิ้งหมูไปแขวนไว้ตรงคานใต้หลังคา ริมหน้าต่างที่ลมพัดผ่านตลอดเวลา เพื่อให้มันแห้งสนิท พร้อมกินในวันที่หิมะตกหนักจนออกไปไหนไม่ได้ วันเวลาผ่านไป อากาศหนาวจัดขึ้นเรื่อยๆ ครอบครัวนี้ก็ทยอยหยิบอาหารแห้งที่เตรียมไว้ขึ้นมาทำกิน ไส้กรอกถูกต้มกับมันฝรั่ง แฮมถูกหั่นบางๆทำเป็นแซนด์วิช ส่วนขาหมูรมควันนั้น พ่อเพิ่งได้เพิ่มมาจากเพื่อนบ้านในวันขึ้นปีใหม่ พ่อยิ้มอย่างดีใจแล้วบอกว่า เพื่อนบ้านใจดีเอามาให้เป็นของขวัญ น่าจะพออยู่ได้อีกหลายวัน หลายสัปดาห์ผ่านไป อาหารในห้องใต้หลังคาก็ค่อยๆทยอยหมดไปจนเกือบเกลี้ยง เหลือเพียงพุดดิ้งหมูเพียงชิ้นเดียวที่แขวนอยู่เดียวดาย ท่ามกลางฝุ่นและลมหนาว มันแขวนอยู่นิ่งๆไม่เคลื่อนไหว เหมือนกับรออะไรบางอย่าง เช้าวันหนึ่ง แม่บ่นกับตัวเองขณะเปิดตู้ ไม่มีอะไรเหลือแล้ว เหลือแต่เจ้าพุดดิ้งนั่นสินะ นางหันไปบอกกับลูกสาว ลูกขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาหน่อยสิ ไปหยิบพุดดิ้งหมูลงมาที ลูกสาวถือโคมไฟขึ้นไป เธอเปิดประตูไม้เก่าๆที่ส่งเสียงเอียดอาร์ต พื้นห้องใต้หลังคาเต็มไปด้วยฝุ่นหนา และอากาศเย็นยะเยือก เธอกวาดสายตามองหาพุดดิ้งหมู และก็พบมันห้อยอยู่ตรงคานไม้ มันมีลักษณะเหมือนถุงหนังแข็งๆสีหม่น ห้อยอยู่เงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเอง เสียงแหบต่ำก็เอ่ยขึ้นว่า เจ้ามนุษย์ เจ้าทิ้งข้าไว้เป็นของสุดท้าย ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้ากินข้า เพราะครั้งนี้ข้าจะกินเจ้า ลูกสาวผงะถอยหลัง ใครพูดอะไรน่ะ เธอก้าวถอยหลัง แต่สายตายังจ้องไปยังพุดดิ้งหมู พุดดิ้งหมูเริ่มเคลื่อนไหว ตัวมันสั่นคลืนคลืน แล้วเชือกที่มัดปลายกระเพาะก็หลุดออก เผยให้เห็นปากที่อ้าได้อย่างไม่น่าเชื่อ มันอ้าปากกว้างแล้วกระโจนเข้าหาลูกสาว กินเธอเข้าไปทั้งตัวในพริบตา เวลาผ่านไป แม่รอลูกสาวอยู่นานแต่ไม่กลับลงมา เธอจึงส่งลูกชายขึ้นไปดูบ้าง แต่เด็กชายผู้น่าสงสารก็ตกเป็นเหยื่อของพุดดิ้งหมูเช่นกัน จนในที่สุด แม่ต้องขึ้นไปเอง และเธอก็หายไปเช่นเดียวกับลูกๆของเธอ ภายในกระเพาะหมูนั้นเป็นโพรงมืดๆลื่นๆ เหมือนกับถ้ำขนาดย่อม เสียงของลูกทั้งสองดังสะท้อนขานรับในความมืด แม่ พวกเราติดอยู่ข้างใน แต่ไม่มีใครได้ยิน น้ำหนักของทั้งสามทำให้เชือกที่แขวนพุดดิ้งไว้กับคานขาดลงในที่สุด ปึ้ง พุดดิ้งหมูกลิ้งลงมาอย่างแรง มันเด้งชนฝาผนัง และกลิ้งออกจากประตูบ้าน พ่อซึ่งกำลังผ่าฟืนอยู่หน้าบ้านเหลือบเห็นพุดดิ้งหมูหล่นลงมาจากชั้นบนก็ร้องว่า เฮ้ นั่นมันอะไรน่ะ แต่ก่อนที่เขาจะได้เข้าใกล้ พุดดิ้งหมูก็พุ่งใส่เขาอย่างรวดเร็ว และกลืนเขาเข้าไปอีกคน ตอนนี้พุดดิ้งหมูอัดแน่นไปด้วยคนทั้งบ้าน มันเริ่มกลิ้งกลิ้งกลิ้งออกจากบ้านลงไปตามเนินเขา มุ่งหน้าสู่หมู่บ้าน มันกลิ้งผ่านถนน ฝุ่นคลุ้งไปทั่ว ผู้คนต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง บางก็โดนกลืนเข้าไปในพุดดิ้งโดยไม่ทันตั้งตัว พุดดิ้งหมูเข้าสู่เมือง มันพุ่งเข้าไปในร้านอาหาร และกลืนพ่อครัวคนหนึ่งเข้าไปด้วย แต่พ่อครัวคนนี้มีไหวพริบ เขาใช้มีดทำครัวที่เหน็บไว้กับเอว ค่อยๆเอาขึ้นมา และเฉือนเนื้อกระเพาะหมูอย่างระมัดระวัง ในที่สุด พุดดิ้งหมูก็ขาดออก คนที่ถูกกลืนไว้ข้างในก็ค่อยๆหลุดออกมาทีละคน แต่ละคนตัวเปียกมันวาว กลิ่นเครื่องเทศจากพุดดิ้งหมูฟุ้งไปทั่ว ครอบครัวเจ้าของพุดดิ้งหมูต่างก็ออกมาได้จนหมด และชาวบ้านคนอื่นๆต่างหอบหายใจด้วยความตกใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกคนในหมู่บ้านก็จำไว้ขึ้นใจว่า ถ้าทำอาหารแห้งจากหมู อย่าทิ้งพุดดิ้งหมูไว้เป็นอันดับสุดท้าย ไม่อย่างนั้นมันอาจจะมากินเราก่อน